สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทันข่าว 14 นาฬิกากับดิฉันพรศิริกุล พั่วทา โดยช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามกันต่อค่ะกับกรมโยธาธิการเผยตรวจสอบอาคารของรัฐทั้งในกทมและต่างจังหวัดรวมกว่า 3,374 อาคารพบเสียหายหนักสั่งระงับการใช้งาน 34 อาคาร ศูนย์รับแจ้งเพื่อตรวจสอบความเสียหายของอาคารที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวกรมโยธาธิการและผังเมืองเผยตรวจสอบอาคารที่มีการแจ้งว่าได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวพบว่าอาคารกลุ่มที่ 1 ได้แก่อาคารภาครัฐจำนวน 367 อาคารใช้งานได้ปกติระดับสีเขียว 334 อาคารความเสียหายปานกลางสามารถใช้งานได้ระดับสีเหลือง 30 อาคารและโครงสร้างมีความเสียหายอย่างหนักโดยได้สั่งการให้ระงับการใช้อาคารสีแดงจำนวน 3 อาคารและทางเชื่อมอาคาร1แห่ง อาคารกลุ่มที่ 2 อาคารสูงโรงแรมคอนโดมิเนียมหอพักห้างสรรพสินค้าที่เป็นของภาคเอกชนกรุงเทพมหานครได้แจ้งเจ้าของอาคารภาคเอกชนทำการตรวจสอบตามกฎหมายจำนวน 11,000 แห่งมีการแจ้งว่าได้ตรวจสอบแล้วจำนวน 122 แห่ง อาคารกลุ่มที่ 3 ได้แก่อาคารบ้านพักอาศัยตึกแถวห้องแถวและอาคารทั่วไปในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีพี่น้องประชาชนแจ้งผ่านทัฟฟี่ฟองดูกว่า 15,000 เรื่องและดำเนินการแล้วเสร็จกว่า 13,000 เรื่อง วัดวชิรธรรมสาธิตพระเขตพระโขนงร่วมกับสำนักงานเขตพระโขนงกรมการศาสนาและสมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทยจัดพิธีบรรพชาสามเณรตามประเพณีการบวชลูกแก้วของทางล้านนาจำนวน 72 ลูกเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีนางสายทิพย์สุคนมณีผู้อำนวยการเขตพระโขนงเป็นประธานในการจัดงานโดยกิจกรรมบรรพชาสามเณรได้เปิดให้เยาวชนที่สมัครใจร่วมกิจกรรมภาคฤดูร้อนทั่วประเทศรวมมากกว่า 100,000 คนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
เริ่มต้นด้วยไข่กับแป้ง นวดแล้วก็หมุน แล้วก็ดึง ดึงจนเป็นเส้น ลวกในน้ำเดือดเดือด บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ็งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
กลับมาพบกับทันข่าวครั้งต่อไป 15 นาฬิกาสวัสดีค่ะ